โอเค พามาชมสวนครับ อันนี้เรามาติด พวกกล้องวงจรปิดเพิ่มครับ ชุด Solar Cell นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ดูเครื่องมือเราครับเราก็ทำเองหมดครับ ของเครื่องมือเรามีมิเตอร์อะไรต่างๆ เดี๋ยวดู <coughs> ใช้เครื่องเสียง
คนสู้ชีวิต
ก็ตู้เย็นนะครับนี่ตู้เย็น
อดีตไม่สวยหรอกน้อง วันนั้นหันไปมอง
ไปดูระบบ ก็ใช้ปลั๊ก อันนี้ตู้เย็นนะครับ
ซาก น้องเรียงรายตาม
ก็ใช้ปลั๊กได้หมดเลยโอเค
กลัวน้องตำหนิ คนมีอดีต
โอเค ชุด โซล่าเรานะครับ
เปิดใจให้ฟัง
แผง
ก่อนปลูกความหวังครั้ง
ได้อัปเดตให้ดูแล้วทีหนึ่งนะครับเพิ่มเติม ตอนนี้เรามาทำ ชุดนี้เพิ่มเดี๋ยวเราจะ ขยายไป ตอนนี้เราทำเป็นแสลงแล้วก็ปล่อยน้ำไป แล้วก็ปั๊มน้ำตรงนู้นนะที่เราเคยทำ Solar Cell 6แผง510 วัตต์ มีทั้งปั๊มน้ำเครื่องเสียงตู้เย็นอะไรก็ใช้ได้หมดแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นปั๊ม submerse นะค่อยไปดู เดี๋ยวไปดูกล้องก่อน
บางครั้งบางคน อาจจะมีผู้คนนินทา
อันนี้โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ดูน้ำเราดูน้ำดูน้ำ ดูท่อใหญ่ป่ะครับนี่ใหญ่นะครับ อันนี้ท่อ4 นิ้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ6 นิ้วครับ ดูท่อ6 นิ้วนะน้ำนะครับ นี่6 นิ้วนะดูอันนี้เอามาเทียบให้ดู มันล้นนะ เต็มแรงครับ ตามแรงนะครับ ให้ดูครับ น้ำที่ใช้ submerse ดูดมา ดูท่อนะให้ดูขวดนี้ พุ่งออกมาเนี่ยเกือบเต็มนะเห็นไหม ปล่อยไป <coughs> ดูก็ปล่อยลงมาบ่อนี่ไหลมาเป็นน้ำล้น ปล่อยไปให้สวนนี่เขาก็ตกปลากันอยู่นะครับ ใช้ด้วยกันหมดพร้อมกันเลยนะใช้เพราะนี่พร้อมใช้พร้อมกันหมดแล้วครับ ทั้งปั๊มน้ำเครื่องเสียงตู้เย็น บ่อมาบ่อนี้ นี่ก็บ่อ นี่ แดงลายแดง นี่ครับโอเคเดี๋ยวไปดู มีแสลงให้ก็ปล่อยน้ำมานี่ ก็ฝั่งนี้ก็เริ่มเอาหอยมาปล่อย ต้น องุ่นนะครับองุ่นก็เริ่มมีแล้วพอดูน้ำไหลเข้าไป โอ้โหนี่ร้อนนะ สงสัย ทะลุมาเดี๋ยวเนี่ยก็ลดลงมานี่แล้วก็ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราทะลุไปฝั่งนู้นดีกว่า เห็นไหมถ้าเรามองไปอย่างนี้นะครับ ใครสั่นหน่อยก็นะอันนี้ก็ ต้นขนุน นะครับเมื่อเช้าก็มาดูแลหน่อยนะครับ กล้องเห็นไหมครับกล้องตัวนี้อยู่ตรงนิ้วมือผมนะครับ ตรงแผงนี่ไหมผมติดกล้องวงจรปิดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆอีกทีนึง แผง โอเคเดี๋ยวไปดูกล้องกับ Wi-Fi กันว่าเราติดเพื่อ มันก็ค่อยหยดนะ เป็นระบบหมุนเวียนนะ ที่จริงไม่มีน้ำนะแรงมากนะ แต่ทุกอย่างเป็นการร่มรื่นหมดเลยนะครับ เพราะ เราใช้ Solar Cell สูบน้ำขึ้นมานะครับน้ำก็จะล้น ทะลุออกจากบ่อตรงนี้ ล้นบ่อนี้
ต่อจากนี้ไปให้เธอโชคดี
ดู
จากกันวัน
มะม่วงเราก็ออกแล้วครับเนี่ยเราก็ปล่อยน้ำแบบเยอะ ทุกคลองนะ นี่ก็มะม่วงมาแล้ว นี่เราปล่อยน้ำตามร่องสวนเลย ไปนู่นเห็นไหมครับ แพก็มีนะครับ นี่มาดู มันไม่ใช่น้อยๆนะน้ำก็ไหลไปทุกที่นะเห็นไหมอันนี้ก็ออกนะ เดินมาให้ดูครับนี่เรียวเดียวมันก็ไหลมา ไปทุกซอกทุกมุมปล่อยไปทุกที่
คืออัน
ก็มีเป็ด
มองนี่ระเบิดแม่นว่า ผมนี่
ดู กล้อง
เขาว่าตายว่ายังประกันเขายังไงเด้
ตัวนี้นะครับดู ตัวนู้น Wi-Fi ที่เรามองมาจากข้างล่างเนี่ย Wi-Fi
เจ้าติดต่อมัน
กล้องตรงนู้น เป็ด
บอกกลับบ้านเลย
ก็มี
บ้านในย่ามกลับบ้านนี่ต้องได้จ้างเขาอีกเด้ก็มีอ่ะ
แก็บ
สิมาอยู่ที่แจ้งบินนะคือเขาว่าได้เด้
นู่นดู
มันมาเลเซีย
ปลาบ่อเล็กๆก็มีครับ
ยังกะย่า
อันนี้ดูปลานี้บ่อลึกประมาณ40 เซน เราก็ให้จับปลาได้ง่ายข้างบนก็เป็นหอย
ตายหรือว่าตาย
เชอรี่สีทอง ข้างบนนะครับเชอรี่สีทองนะ
มันบ่ได้
ไปดูไหม
ขอให้
เดี๋ยวเราจะไปดูหอยนิดนึงก็ได้ครับแต่ว่าเช้าเปิดน้ำพุมาแล้วนะ
มัน
เดี๋ยวต้นไม้เรากำลังจะปลูกเพิ่ม ทับทิมสยาม <laughs> มันไม่ค่อยโตอ่ะมัน3 ปี4 ปีแล้วอ่ะแต่มันไม่ตายก็ไม่เป็นไร ต้นไม้นะครับรอปลูกเพียบ เต็มนะครับ นี่ก็ทับทิมสยาม ดูต้นไม้มีลำไยมี อะไรไม่รู้ต้นอะไรบ้างมะม่วง มะยมชิด ผักหวาน โอเคให้ดู ก็มีโอกาสก็จะมาถ่ายให้ดู พุทราอะไรก็ ฝั่งบนก็ไปดูสับปะรด สับปะรด แบบบิ๊กๆสับปะรดที่สวนเราเองครับขึ้นทุกอัน ดูข้างหลังนี่แค่เป็นบ่อหอยเชอรี่สีทอง นี่สับปะรด ทุกลูก ดูหอยเราก็ให้ฟางกินอ่ะนี่หอย นี่ครับ มีแต่หอยเชอรี่นะ เยอะมาก ไก่จิบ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  เดี๋ยวมาดูบ่อนี้ นี่ไงครับเหลืองเต็มเลยครับนั่นคือเชอรี่สีทองนะครับ เอาหญ้าอะไรให้เขากิน นี่ขึ้นเยอะนะครับ ดูเหลืองเต็มไปหมดเลยครับ ใช่หมดแล้วแต่ก่อนคลิปก่อนก็เคยถ่ายให้ชม เมื่อเช้าเปิดน้ำพุตรงนี้นะแต่ปิดไปแล้ว นี่ สับปะรดเรามันมีทุกหัวนะทุกต้น นี่สับปะรด ที่สวนแต่ข้างบนนู่นก็เป็น นู่นเราสูบน้ำนะครับจากบ่อตรงนี้นะ ปั๊มตรงนี้นิ้วชี้ผมครับสูบจากพื้นขึ้นมาประมาณ40 เมตรนะครับขึ้นมาอีก ปล่อยไปรถสวน ดันขึ้นไปเดี๋ยวเราจริงๆเราจะใช้ submerse ที่อยู่ในแพตรงนั้นนะครับขึ้นมาแต่จริงๆเนี่ย ตอนนี้สูบขึ้นไปตรงนู้นเถียงข้างบนนู้น200 เมตร ก็ถ้ารวมจากข้างล่างขึ้นมา40บวกอีก200 240 เมตรอันนี้ submerse อย่างเดียวครับ2แรง ยิงขึ้นไปนู่นมีต้นยางนาสวนอะไรขึ้นไปอีกประมาณ ผมว่าน่าจะ เป็นกิโลอะข้างบนขึ้นไป นะ แต่ว่าตอนนี้เราก็สูบขึ้นไปตรงนี้ก่อนแต่ว่าถ้าใช้ submerse อะ มันก็จะสูบ submerse มันจะ เหมาะกับการสูบน้ำในแนวดิ่งนะจากใต้ดินขึ้นมาแต่ว่าเราใช้หอยโข่งดันขึ้นไป รดต้นยางนาอะไรอยู่นู้นแล้วก็เอาเชื้อเห็ดมาปล่อย โอเคไปดูเราไป จบคลิปกันดีกว่า จะ ชม นี่ครับโอ้โหวันนี้ร้อนมากครับเป็นวันที่ร้อนมาก สงกรานต์ด้วยนะครับโอเค ให้ดู โอเคก็ จะมาชมที่สวนก็ได้นะครับก็โทรบอกก็ได้ครับถ้าท่านอยู่ที่บ้านเนาะทำ Solar Cell หรือว่า จะอยากทำหรือว่ามีข้อสงสัยหรืออยากจะ ได้ข้อแนะนำก็ มาสอบถามกันได้นะครับโอเค
หัวชีวิตจอมันว่าได้เด้บัด
นะครับโอเค
นั่นแหละ จ้างเขาบัด
กล้องเรียบร้อย นะครับส่องไปดูตรงนี้กล้องเราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ เป็นต้นไม้ต้นมะม่วง นะครับอันนี้ก็จับปลาอยู่นานาก็ปลาแหปล่อยน้ำอะไรก็รอด โอเค ร่มรื่นต้นไม้นะครับ มาชมได้เนาะ โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันมีอะไรก็ทักทายมาได้ครับ